ขอบคุณบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้นปู่เซินเจียวหนังจิวเจิ้นอีชี่ขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดครับยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลม พร้อมด้วยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์และขอบคุณครับนายห้างวินัยวีรพุชงผู้ให้การสนับสนุนแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
ติดตามกันเลยนะครับนี่คือศึกมวยมันวันศุกร์ของเราครับยกนี้ยก2นะครับแล้วก็เรียนแจ้งกับแฟนมวยนะครับว่าสัปดาห์หน้าช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่มวยยังมีเหมือนเดิมนะครับเราจัดมวยเหมือนเดิมครับในวันพฤหัสบดีที่14ก็เจอกันที่ราชดำเนินครับศึก PETCHYINDEE แล้วก็วันศุกร์ที่15เมษายนก็กลับมาเจอกันที่นี่ครับ แล้วก็ถ่ายทอดเหมือนเดิมเลยครับ True for You เกมเปิดแล้วครับดูในดูจังหวะจับ ใครจับใครตีได้ยังไม่ชัดเจนครับกรรมการเลยแยกก่อนครับ
เรียกว่าพยายามเบียดเข้าหาเลยนะครับน้องฟาร์มรูปร่างช่วงชกเสียเปรียบไม่ยืนคุยแล้วก็มียาฉีดมาแล้ว 30,000 บาทครับให้กับน้องฟาร์มได้ชนะในการชกไฟนี้นะครับต้องเบียดเข้าหาเจ้าพญาไฟนี่อาศัยจังหวะฝีมือมีแข้งซ้ายนี่คอยสาดสกัดเอาไว้ตลอดหยุดไม่ได้ รับไม่ได้นะครับรับเยอะๆนี่ดูว่าโอ้โหแข้งของน้องฟาร์มนี่ไม่ธรรมดาหนักแรงใช้ได้ครับ
นี่ครับมาศอกโอ้งัดศอกศอกศอกตั้งศอกมาแล้วโอ้โหนี่ครับมาแต่ว่านี่ครับไล่แขนกันไว้อยู่กรรมการแยกออกมาสู้กันต่อกลางเวที ขยับเปิดเกมเดินเข้าไปครับฝ่ายแดงน้องฟาร์มขยับโอ้โหแต่นี่ครับมาเจ้าพญาไฟมาเตรียมแข้งซ้ายไปแล้วแข้งซ้าย
เตะซ้ายได้น้ำหนักเลยนะครับเจ้าพญาไฟ แต่ว่าน้องฟาร์มนี่ประเภทแรดเรียกพี่ครับ ต้นนี่เป็นพ่อบุญรับอยู่แล้วครับ วงในตีได้ไหมนะครับนอกกับในครับวงในเป็นของน้องฟาร์มครับกรรมการเห็นว่ามันยังไม่ต่อเนื่องยังไม่ชัดเจนต้องแยกแล้ววันนี้นี่ เหมือนว่าจะเปลี่ยน ผืนผ้าใบบนเวทีด้วยนะครับรีเจนซี่ใหม่เลยครับขาวจั๊วเลยครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเปลี่ยนมาเนี่ยนัดแรกๆจะต้องมีแผลแตกครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะครับ
ก็ต้องติดตามกันนะครับว่าจะเป็นไปตามที่ออสบอกหรือเปล่านะครับมาดูกันเพราะตอนนี้แข้งซ้ายโอ้โหเจ้าพญาไฟแต่ละดอกนี่เนื้อเน้นๆทั้งนั้นน้องฟาร์มนี่โดนก็จริงแต่ก็ยังเดินเข้าหามั่นใจนะครับวงในนี่แข็งแรงแกร่งกว่าแน่แพ้ชนะคู่นี้นี่ต้องวัดกันถึงยกท้ายๆแน่ครับ
นี่ครับมาอยู่ในช่วงยกที่2นะครับ กรรมการแยกออกมาสู้กันต่อนี่ครับมาเดี๋ยวดูขยับโอ้โหสายกาฬสินธุ์สายกาฬสินธุ์ครับไฟน้ำเงิน วงในชวนทะเลาะวงใน ยังตีกันไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมาก่อนปลายยกที่2ครับ ขยับหมดยกที่2พักคุณ กับทางบริษัท ดูภาพช้าก่อนครับภาพช้าในยกที่2นี่ครับโอ้โหแหมโชคดีครับที่ ไม่โดนครับโดนนี่อาจจะมีนับเลยครับการคอลูกเมื่อกี้ เดี๋ยวต้องดูครับมาน้ำเงินนี่ซ้ายสวยๆส่วนแดงนี่ประเภทตื้อทะเลาะไม่เลิกหนักแรง วันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัท Star Nation Universal จำกัดตู้เชื่อมเมโทรสายพันธุ์นักสู้ครับ 0819183448 พร้อมด้วยบริษัท CP Photon Cell จำกัดผู้นำเข้าและจำหน่ายรถบรรทุกแบรนด์ CP Photon คุณภาพระดับ World Class จาก CP แล้วก็เต็นท์รถสวยจัดเจดนะครับจำหน่ายรถมือ 2 ออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจัดเจดโทร 086-355-7893 ส่วนที่ขอนแก่นครับเรียนเชิญครับที่ JJ by Memory แล้วก็ JJ มวยไทยพร้อมด้วยปอซาวน่าแล้วก็เปิดแล้วครับ JJ มีนาครับ JJ มีนาครับโดยคุณจิ้น JJ นะครับ ก็เปิดบริการทุกวันแล้วครับตั้งแต่เที่ยงวันจนถึง3 ทุ่มพักพวกของคุณจิ้น JJ เจอกันได้ที่ขอนแก่นครับ
โอ้โหตอนนี้นี่แหมน้องฟาร์มนี่โอ้ยมาเปิดเกมลุยแหลกแล้วครับอาศัยกำลังครับเพราะว่าฝีมือมวยนี่อาจจะเป็นรองเล็กๆครับตอนนี้ดับเครื่องชนครับตีได้ไหมแม่พยายามจะตื้อพยายามจะบดให้เจ้าพญาไฟนี่หมดให้ได้ครับ
เรียกว่าเปิดเกมเต็มตัวแล้วน้องฟาร์มเบียดเข้าไปมีหมัดนำไปก่อนออกแข้งแล้วก็จะปล้ำในวงในนี่ดูว่าจะแข็งแรงกว่านะครับโอ้โหแต่ว่าโอ้จังหวะนี้เอาแล้วครับ สุดไปเลยนะครับน่าจะโดนเข่าหรือเปล่าครับ
โอ้โหไล่เพลินๆครับว่าจบไวครับยก3เดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับ พี่คมแฝกนี่ ขึ้นไปรับแล้วนะครับจบยก3นะครับ เจ้าพญาไฟสิทธิ์สุวิทย์ยิมครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์น้องฟาร์มจ่าติ๊กอุบลครับมาดูภาพช้าเลยครับ กำลังเดินบุกครับ โอ้โดนซ้ายครับโดนลำตัวโดนลำตัวครับ ว่าโดนเตะซ้ายแล้วพับคาไว้เลยครับดูภาพช้าครับ โดนแข้งซ้ายเตะหลุดนะครับหลุดก่อนแล้วก็โดนสวนครับ เปี้ยงมาจังหวะ ลืมเกรงพอดีครับ โอ้โหซ้ายพับคาครับไม่ไหวครับเนี่ยครับไล่เพลินๆครับน่าจะเป็นช่วงที่หายใจเข้าพอดีครับไม่ได้เกรงครับปังโอ้โหเตะราวนมเลยครับ ว่าซ้ายครับ จุกครับ จบไวครับยก3นะครับแหมวันนี้ได้ดู